ฮะณวันนี้เราขยายไปตัวไปกี่ประเทศแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยไปทั้งหมดเนี่ยสี่ประเทศ
สี่ประเทศ
เอาอย่างนี้ก่อนผมผมพูดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะว่าแอบขี้คุยจังเลยไปสี่ประเทศแล้วอย่างนี้คุณคมเดช
ครับ
วันนี้ เครือข่ายธุรกิจเครือข่ายที่เราเรียกว่าขายตรงมันจะมีรหัสที่เกิดขึ้นเราเรียกว่ารหัสสมาชิก
อ่า
รหัสสมาชิกจะมีรายได้ต่อเมื่อมีเครือข่าย
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
เครือข่ายจะมีรายได้ต่อเมื่อใช้สินค้าและทำไปได้ตามแผน
อืม
ค่ะ
แต่สำคัญคือในการสร้างองค์กรที่เกิดขึ้นเราต้องมีระบบมี system เดี๋ยวผมจะพูดต่อไป
ครับ
แต่สำคัญคือในการขยายไปในแต่ละประเทศครับคุณคมเดชคุณหญิงมันไม่ได้หมูหมูง่ายๆ
อืม ถูกต้องครับ
นั่นน่ะสิ
แต่เดี๋ยวผมจะพูดตอนนั้นทีหลังแต่สำคัญคือถ้ารหัสหนึ่งมันเป็น international sponsor ได้
อ่า
เราเรียกว่า one world one code
ครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆครับวันนี้คุณสมัครในธุรกิจเราตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณได้รหัสธุรกิจเลยและสามารถทำได้ทั่วโลก
ครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าวันนี้ในหนึ่งรหัสของคุณที่ลงทุนหลักร้อยหรือหลักพันเนี่ยสามารถขยายเครือข่ายออกไปได้เลยซึ่งตอนนี้เรามีสี่ประเทศเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
อืม
ค่ะ
แต่ผมอยากจะเน้นคำว่า one world one code
วันโพส
อ่า
นะครับนั่นหมายความว่าในแผนจ่ายเท่าไหร่ก็ตามมันจะมีโอกาสที่จะได้เงินมหาศาลขึ้นถ้าคุณมีเครือข่าย
ครับ
ในประเทศนั้นๆ
ค่ะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ที่ผมพยายามที่จะบอกกับพวกเรานะครับ
คุณมารัตเข้ามาชมแล้วนะคะ
อืม
อ่าครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราเราจะเห็นว่าบริษัทขายตรงหลายๆบริษัทพยายามที่จะขาย one one world one code
ใช่
แต่จริงๆแล้วไม่มีการไปเปิดสาขาตามนู้นตรงนี้เลย
ค่ะ
อืมถูก
ก็ทำให้สมาชิกขยายตัวลำบาก
ใช่
แต่ณปัจจุบันเราได้เห็นแล้วอมทำการเปิดมาแล้วสี่สาขาประเทศซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีของสมาชิกถูกไหมฮะ
ใช่ ครับ
อ่าแล้วได้ข่าวว่าแต่ละประเทศที่ไปเปิดนี่เองก็บางสาขาก็ยังไม่มีสมาชิกเข้าไปทำแต่ก็ยังไปเปิด
นั่นน่ะสิ
อ่าผมผมเล่าอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวอาจจะนิดนึง
อ่า ครับ
ตอนที่เราไปเปิดที่สปป.ลาวมันเป็นประเทศแรกที่เราเปิดเรามีความคิดจะเปิดแต่ผมทำไมถึงเลือกลาวลาวอย่างน้อยเป็นบ้านพี่เมืองน้องพูดภาษาเดียวกับเราแต่ตอนไปเปิดเราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าในสมัยหนึ่งที่ผมเป็น
ครับ ครับ
distributor หรือนักธุรกิจ
ครับ
ยอมรับแบบไม่อายพูดแบบเขินๆและไม่ประสบความสำเร็จในสปป.ลาว
อืม
สิ่งที่ทำก็คือผมอยู่กับบริษัทที่ใหญ่นะครับ
ครับ
หอบสินค้าไปข้ามชายแดนไปแล้วก็ไปคุยกับแม่ทีม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฟอร์มทีมแอบแอบจัดประชุม
อืม
เพื่อในใจคิดว่าถ้ารอดก็ทำต่อไม่รอดเราก็กลับไม่เจ็บตัว
ก็กลับบ้าน
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วเจ้าของบริษัทก็บอกว่าต้องมีการเคลื่อนไหวของยอดคน
อ่า
ต้องมีการเยื่อไขของยอดขาย
ต้องมีอ่ามีคนก่อนมียอด
มันมันจะต้องมีการเพราะว่ามันต้องมีจุดคุ้มทุนจึงจะต้องไปเปิด
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
เขาถึงจะตัดสินใจ
แล้วใน แล้วในสปป.ลาวครับเป็นประเทศที่มีภาวะเงินเฟ้อสูงที่สุดประเทศหนึ่งของอาเซียนงั้นโอกาสที่จะเติบโตน้อยมาก
อ่า ครับ อืม
ค่ะ
เจ้านายผมที่ชื่อมนัสไลออนนะครับท่านฟังไว้ดีๆผมโตแน่นอน พอผมฟังอย่างเงี้ย อืมจะว่าขี้คุยก็จะหยาบคายถ้าจะผมโตแน่นอนคุณวีจัดการเลยเดี๋ยวเดือนหน้าไปกับผมบินไปเช่าตึกคุณวีไปดูในตึกที่สวยคุยกับลูกค้าคุย
เออ เปิดเลย
ทีมงานทั้งหมดมีห้าคนครับเป็นหนุ่มลาวห้าคนยอดการขายน่าจะเป็นหลักน่าจะแสนกว่าบาท
โอ้ ฮะ
มีเพียงแค่ห้าคนเริ่มต้น
ต่อเดือนนะฮะ
เราเอ่อมีไม่ไม่ห้าคนเริ่มต้น
ไม่ห้าคน
อ่าฮะ
ที่เป็นนักธุรกิจยังไม่ได้ฟอร์มทีมแต่สิ่งที่เราทำครับเราไปเช่าตึก
อ่า
เรามีการตามตกแต่งแต่ก็โชคดีที่ทีมนี้เขามีเฟอร์นิเจอร์เข้ามาช่วยตกแต่งเหมือนกับร่วมค้านะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
แล้วก็เริ่มทำผมก็จะสื่ออะไรกับท่านผู้ชมครับสื่อว่าโดยปกติแล้ว ผมเอาเป็นบริษัททั่วๆไปก่อนคือจะต้องไป อย่างเชิงแล้วถึงไปเปิดแต่ทางคุณมนัสไลออกก็คือ
ยังไม่ยอมลงทุนแน่นอน
นะครับมีโคนก่อนมียอดด้วย
ใช่
ใช่
อ่าถึงจะชั่งใจว่าโอเคไป
ใช่
ถึงจะยอมไป
เปิดได้
ถูกต้องถูก
ลงทุน
อ๋อ
ต้อง
แต่แต่สำหรับที่นี่ไม่เลย
คืออย่างนี้ครับเราพูดกันตรงๆสปป.ลาวเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องเราแต่เขาก็บอบช้ำจากเศรษฐกิจบอบช้ำจากธุรกิจที่เข้าไปเปิดบอบช้ำกับการที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะงั้นสิ่งหนึ่งคือความเชื่อมั่นเขาน้อยมากเมื่อความเชื่อมั่นน้อยความกลัวก็เยอะเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นขายตรงที่ไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้เขาไม่เอาหรอกครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือต้องไปเปิดสาขามีสินค้ามีระบบจัดการให้เขาเห็นจับต้องได้ด้วยตาแต่ณนาทีนี้เราทำได้กระทั่งเราโอนเงินเข้าบัญชีเป็นเงินกีบในธนาคารของเขาแล้วครับ
ครับ อ่าฮะ ให้เขาเห็น อืม อ๋อ
วันนี้คือสิ่งที่เราทำ
โอ้
สมมุติว่าถ้าทำเวลาก็โอนเป็นกีบให้เลย
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นลาวเริ่มต้นที่ยอดเท่าไหร่ครับ
โอ้หลัก
ก่อนที่ก่อนที่เปิดเนี่ย
น่าจะแสนกว่าบาทนะครับต่อเดือน
แสนกว่าบาท
นะครับ
แต่ก็บาทที่แค่ลงทุนไปเช่าตึกใช่ไหมลงทุนตกแต่ง
อ๋อ
เอาเป็นว่าเอาว่าไม่มีกำไรแต่สิ่งที่มองวันนี้ถ้าใครเห็นใน
ก็ไม่คุ้มแล้ว
Facebook ของเราเราก็ต้องขอบคุณพี่น้องสวลาวและนักธุรกิจในสวถ้าท่านชมอยู่เรา
ครับ
appreciate คุณเรา respect คุณมากๆคุณเป็นเป็นคนที่เป็นชนกลุ่มน้อยเป็นคนชาวม้งแต่วันนี้ยอดคุณนับล้านบาทที่เกิดขึ้นเกิดจากความเพียรพยายามแล้วราคาต่างกันนะเขาเขาแพงกว่าเราเรื่องของภาษีเรื่องการนำเข้าแต่วันนี้เขาทำกันอย่างมีความสุขเดี๋ยวผมจะมีรูปการจัดงานคนเป็นพันให้ดู
อ๋อ อ๋อ เรียกว่าเขาเป็นบุคคลต้นแบบในลาว
ใช่
ถูกไหมฮะอ๋อไม่ธรรมดาครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วหลังจากลาวเราไปไหนต่อ
อ่ะคราวนี้ผมอยากให้เห็นภาพนี้ครับสิ่งที่ผมกำลังจะทำคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในสิบเดือนในสิบเดือนเราเปิดที่ประเทศไทยเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์
เปลี่ยน ครับ
นะครับเรื่องอย.สคบฮาลาลหรือทุกอย่างอันนี้เราถูกข้อครบถ้วน
ครับ
ในอันเดียวกันนี้ในประเทศลาวเราครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย.สคบหรืออะไรต่างๆครบถ้วนเรื่องของของระบบจัดการและระบบจัดการของเราเป็นแยก โปรแกรมนะครับหมายถึงโปรแกรมไทยก็ไทยลาวก็
อืม
เราก็ลา
ลาวแล้วเรากำลังจะทำเรื่องของโปรแกรมที่เรียกว่า เหมือนอีคอมเมิร์ซนะครับรวมทั้งเว็บไซต์ที่ถูกแยกประเทศเลย
อืม
นะมาเลเซียเราอยู่ดำเนินการขั้นตอนการขอขั้นตอนสุดท้ายเหลือเดือนนี้
ครับ
จบหมดแล้วเรื่องของข้อกฎหมายการตกแต่งน่าจะเสร็จเดือนนี้เดือนหน้าเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์เข้านั่นหมายความว่าเดือนหน้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีสาขาที่ยะโฮบารู
โอ้โห
เอาเมื่อกี้ลืมบอกที่ลาวอยู่ที่เมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทร์นะครับหนองทาเหนือ
เอาจันทร์ อืม
ส่วนสาขาที่สี่ผมเพิ่งไปตรวจเยี่ยมสาขาเดี๋ยวผมจะมีรูปให้เห็นนะผมไม่แน่ใจว่าผมมีรูปด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึง นะครับ ผมกำลังจะบอกว่าที่ที่ที่กัมพูชาครับเอ่อที่กัมพูชาเนี่ยตอนนี้เราเช่าเรียบร้อย
อ๋อกัมพูชา
ครับ
รอการตกแต่งแต่แน่นอนครับเรื่องข้อกฎหมายเราเพิ่งเริ่มต้น นะครับนะครับ
อืม
จุมเรียบซัวจุมเรียบซัวเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของสาขาที่เกิดขึ้นถ้ารวมความแล้วน่าจะไตรมาสนี้ต้นเดือนเมษา
ที่จะเรียบร้อย
เราจะเปิดทำการอย่างเป็นทางการที่กัมพูชานั่นหมายความว่าในระยะเวลาหนึ่งปีเราสามารถเปิดสาขานะครับไม่ใช่มีเครือข่ายนะทั้งหมดสี่ประเทศ
โอ้ อืม
ไทย นะครับ ลาว
เรา
มาเลเซียและกัมพูชาถ้าวันนั้นเปิดมันตรงกับวันที่เราจะฉลองครบรอบหนึ่งปีเราจะประกาศศักยภาพในงานใหญ่ของเราเรื่องนี้ครับ
อ๋อ ครับ